เราจะ เอาใบผักหวานออกนะคะโดยน้องมะนาวเพื่อที่จะ ทำให้ยอดผักหวานมียอดไว้รับประทานนะคะ อืม ฝีมือน้องมะนาวนะคะ ได้หลายต้นแล้วนะคะ เหลือไม่กี่ต้นค่ะ ฝีมือนะคะ ผักหวานนะคะ อันนี้อุ้ยเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าอันนี้กำลัง มียอดสวยๆขึ้นมานะคะ มียอดสวยๆมาแล้ว ค่ะเหลือไม่กี่ต้นนะคะ ดูวิธีการนะคะวิธีการเด็ด เด็ดเด็ด เด็ดออกนะคะเด็ดออก เด็ดมือหนึ่งหยิบไว้มือหนึ่งเอาลงใบลงข้างล่างนะคะนั่นค่ะโอเคค่ะ เราจะไปชมผลงานนะคะผลงานที่ เด็ดตั้งแต่แรกๆนะคะ อันนี้เพิ่งเด็ดไปเมื่อวานนะคะก็มียอดหนึ่งค่ะ เด็ดเสร็จนะคะแล้วก็รดน้ำนะคะ สามวันนะคะชะอมก็เหมือนกันนะคะ พอเราเอา ใบออกนะคะก็กำลังแตกยอดนะคะยอดสวยเลยนะคะ สวยเลยค่ะ เราปลูกชะอมกับผักหวานไว้ที่เดียวกันนะคะ สลับกัน นี่เลยนะคะมาดูค่ะอันนี้เด็ดได้ประมาณ ห้าวันนะคะ ยอดก็จะเยอะก็ยาวอย่างนี้นะคะ เห็นเห็นชัดเลยนะคะ สวยมากค่ะยอดสวย ยอดสวยมากค่ะอันนี้เด็ดพร้อมกันนะคะ กำลังมียอดค่ะ ร้อยค่ะ